อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
สวัสดีครับ social วันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ เดินทางมาชมสถานที่ทำธูปแบบครัวเรือนนะครับทำธูปแบบครัวเรือน ทำเองขายเองนะครับทำไม่เยอะนะครับ มัดหนึ่งหลายปานใดเนาะครับเอ้ย
มัดหนึ่งกิโลหนึ่งค่ะ
อ๋อสั่งเป็นกิโลบ่ได้นับธูปเนาะครับ
ค่ะสั่งเป็นกิโลแล้วก็ใส่ถุงน่ะถุงละ10กิโล
อ๋อถุงละ10 กิโลนะครับแพ็คหนึ่ง
ค่ะ
สีแดงๆอันฝุ่นที่เฮ็ดมันนี่สั่งสำเร็จมาบ่ครับเฮือเอามาผสมเอา
ค่ะไปซื้อมาจากร้อยเอ็ดค่ะ
เขาเอิ้นอีหยังมันครับ
เขาเรียกว่าจันขาวค่ะ
อ๋อจันขาวนะครับเนาะ
จันขาว
ผสมหลายแนวนะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดหงอกกับพ่อสอเพิ่นดอก
ใส่ปูนขาวใส่ก้อ
มีปูนขาวมีหยังอีกครับ
ก้อค่ะ
ก็นะครับเนาะอีหยังก็ไปหาเอาเด้อครับ ให้ไปหาใน YouTube เด้อครับเด้อพ่อใหญ่หนวดมาถ่ายซื้อเด้อครับเด้อพ่อใหญ่หนวดเฮ็ดบ่เป็น หลายอีหลีเด้อครับเด้อเพิ่นเฮ็ดอีหลีเด้อครับนี่
เกิดผักตั้งบ่คะ
พูดนะครับ นี่พ่อใหญ่หนวดชอบตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ดอกไม้
เหมือนดอกไม้เลย
ขามันค่ะ
นี่คือการตากใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะขามัน
นี่สวยนะครับโอ้ยิ่งตอนกู้ยิ่งน่าดูนะครับนี่ หรือตอนใหญ่น่าดูเว้ย
ก็ผสม
เริ่มจากผสมส่วนผสมก่อนนะครับท่านผู้ชมผสมอะไรก็ แล้วแต่นะครับเอ
แล้วก็ไปนวดด้วยกันค่ะ
าสั่งกันแล้วก็มานวดใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ แล้วก็มานวดใส่ในนี้แล้วก็ใช้เครื่องนะครับ แล้วมันจะล่งไปทางไหนล่ะครับไปทางไหนมาทางไหนล่ะสีซอด
มันก็ใช่ค่ะ
อ๋อมันจะซอดมาทางนี้นะครับ เอาวันหน้าพ่อใหญ่หนวดค่อยมาดูนะครับ แล้วอันนี้ขั้นตอนอะไรครับนี่ อ๋อต้องใส่สีแดงใส่ตรงไหนครับสีแดง
นี่แดงใส่ขามันแต่ที่เขาตากคุณล่ะ
อ๋อตั้งแต่ตากอ๋อตากให้สีแดงก่อน ทำเป็นดอกไม้ก่อนนะครับแล้วก็มาทำ มาขั้นตอนใส่ผงนะครับใส่ หุ้มธูปนะครับ แล้วก็มา เอาอันนี้สรุปแล้วเป็นเครื่องเดียวกันใช่ไหมครับเนี่ย
เครื่องเดียวกัน
อ๋อทำขั้นตอนเดียวกันหมดแต่ว่าทำ3เครื่องนะครับไม่ใช่ทำทีละเครื่องนะครับ เป็นการส่งเสริมอาชีพนะครับ เป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวนะครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับ นี่คือการตากนะครับ คือพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ มีความชื่นชมกับการประกอบอาชีพสุจริตทุกชนิดนะครับ สำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ มาชมวิธีการนะครับทำธูปหอมนะครับ ขายเฉพาะพื้นที่นะครับ ไม่ขายเยอะนะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกับการส่งเสริมอาชีพสำหรับการเพิ่มรายได้ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอก แชนแนล อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ